แล้วคลิปนี้โค้ชเชาจะมาสอนทุกคนฝึกนั่งให้น้องหมาให้นั่งเป็นได้ในหนึ่งวันนะครับอ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะฝึกยังไงบ้างนะครับ วิธีการฝึกนะครับใช้อาหารที่เขากินในแต่ละมื้อเนี่ยแหละครับมาฝึกนะฮะอ่านะฮะแล้วเราก็แบ่งอาหารมาเป็นหยิบมือนึงนะครับน้อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้น้องหมาเลียไปครับเริ่มต้นจากบางตัวจะอยู่ในท่ายืนนะครับแล้วก็ให้เขาเลียๆไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ค่อยๆยกตัวขึ้น ยกมือให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับจนน้องหมาหย่อนก้นลงไปนะครับเมื่อน้องหมาหย่อนก้นปุ๊บให้เราพูดคำว่าเก่งมาก แล้วก็ให้กินทันทีนะครับระหว่างที่หลอกล่ออยู่นะครับให้พูดคำว่า sit มา sit come come โอเค sit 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 good girl good girl โอ้ good girl ให้เขากินตอนที่ก้นแตะพื้นพอดีปุ๊บนะครับทำแบบนี้ซ้ำๆครับภายในวันเดียวน้องจะเริ่มนั่งเป็นแล้วนะครับแต่ต้องทำแบบนี้ซ้ำๆเลยนะ ตลอดทั้งวันนะแป๊บเดียวน้องเป็นเลยนะอ่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดแชร์ไปเยอะๆเลยอยากให้โค้ชเชาสอนอะไรอีกนะครับหรือว่าน้องหมาที่บ้านนั่งเป็นแล้วนั่งได้นานแล้วเก่งแล้วจะโพสต์ขิงข้างล่างก็ได้นะครับยินดีครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูทุกคนเลยนะครับอ่ะดูสิ sit good girl.